ทุกท่านรายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้มาพบปะกับท่านอีกเช่นเคยวันนี้เป็นวันพระ แรมสิบห้าค่ำของเดือนสิบนะเหลืออีกสองวันพระ คือ ขึ้นแปดค่ำแล้วก็ขึ้นสิบห้าค่ำก็จะออกพรรษาแล้วนะ ก็จะครบสามเดือนนะ สามเดือนก็มีเก้าสิบวันด้วยกันนะ ซึ่งก็ได้ ประสบ นะการฝนนะฝนก็ตกนะ แล้วพระก็อธิษฐานจำพรรษาว่าเราจะอยู่ณที่นี้ไม่ไปที่ไหน เป็นเวลาสามเดือนนะก็เหลืออีกสองอาทิตย์ก็ จะหมด อธิษฐานนั้นนะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลเขาเรียกว่าบุญกฐินทานนะ ช่วงนี้ก็โยมก็อย่าพึ่งไปไหนเพราะว่ากฐินทานก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ เป็นจังหวะที่โยมทั้งหลายจะได้มีโอกาสให้ทาน และก็เป็นความเจริญของผู้ให้ทาน ซึ่งเมื่อวานนี้ได้กล่าวแล้วว่าผู้เจ้าทรงตรัสว่าในชีวิตของพระองค์ เก้าสิบเอ็ดกัปเนี่ยไม่เคยตกต่ำในที่นั้นๆเลยก็เพราะ พระองค์มีทานมีการบีบบังคับจิตใจของตัวเองและการสำรวม ในธรรมทั้งสามข้อนั้นเมื่อวานก็ได้กล่าวไปแล้วนะ วันนี้เราจะมาศึกษาเหตุของความเสื่อม หรือมีชีวิตตกต่ำ หรือความเสื่อมของทรัพย์สินเนี่ย มันมีเหตุมาจากอะไรเพราะว่าในสมัยครั้งพุทธกาล หรือได้จารึกเป็นพระไตรปิฎกไว้ในหลายที่ด้วยกันอย่างเช่นที่ลพบุรี เขาก็จารึกไว้ในใบลานในคัมภีร์อย่างนี้เป็นต้น ในเรื่องนี้จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่เจ็ดหรือจากพุทธ จากอริยสัจจพระโอษฐ์ก็มีนะฮะแต่วันนี้อาตมาจะเอามาจากหนังสือ พุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่เจ็ดพูดถึงความเจริญและความเสื่อมแห่งทรัพย์สี่ประการนะ ทำไมเราก็กลับไปใคร่ครวญดูว่าเราก็ขยันหาเงินทองขยันหาทรัพย์อยู่นะ แต่ทำไมทรัพย์มันถึงไม่เจริญงอกงามไม่เฟื่องฟูไม่มีมากให้แก่เราเลยเพราะอะไร นะวันนี้เรามาศึกษาตรงนี้เพราะมีพราหมณ์ชื่อว่าพยัคฆปัชชะ พยัคฆปัชชะไปถามพระพุทธเจ้าว่าจะทำยังไง ที่จะทำให้การอยู่ครองเรือนเนี่ยมันมีโภคทรัพย์เจริญมากมายเจริญเฟื่องฟู นะพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าพยัคฆปัชชะ ปากทางแห่งความเสื่อมมีสี่ประการ ของโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้มีอยู่นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าปากทางแห่งความเสื่อมมีอะไรอีกหนึ่ง ความเป็นนักเลงหญิงนะรักนักเลงสุรา นักเลงการพนันและมิตร สหายเพื่อนฝูงเลวทราม พยาคาปัชชะนี่แหละเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์แห่งโภคะนะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงเปรียบเหมือนเหมือน เหมือนบึงเหมือนบึงใหญ่นะนะ มีทาง น้ำเข้าอยู่สี่ทางมีทางน้ำออกอยู่สี่ทางนะ แต่ว่าเขา ไป ปิดกั้นทางน้ำเข้าเสีย แล้วก็ปล่อยทางน้ำออกไว้นะเวลาฝนตกมา น้ำก็ไม่เหลือนะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่ก็ฉันใดนะฉันนั้นเหมือนกันคือ คนเราเนี่ยเมื่อไม่ปิดกั้นทางความชั่วสี่ทางแล้วก็เหมือน กับเปิดน้ำออกจากบึงนั่นเอง แต่เมื่อเราปิดกั้นทางสี่ทางของน้ำออกแล้วก็เปิดทางสี่ทางของน้ำเข้า เมื่อเวลาฝนตกมาน้ำก็ย่อมเต็มหนองเต็มบึงไง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากพระองค์เปรียบเทียบชัดเจนเลย ทำไมมันถึง หาทรัพย์สินเงินทองมันไม่ไม่พอเลยไม่อยู่เลยแล้วต้องกลับไปดู แล้วก็มีหลายโสหลายหลายหลายที่เหมือนกันบางที่ก็พูดถึงปากทางแห่งความเสื่อมหก นะ นะปากทางของความเสื่อมหกปากทางของความเสื่อมสี่นะ ก็มีเหมือนกัน นะความเสื่อมหกก็เอาเกียรติค้านการงานเข้ามาด้วยนะ แล้วก็ <coughs> เรามาศึกษาในประเด็นที่ว่าพระองค์ทรงตรัสว่า ปากทางแห่งความเสื่อมเป็นนักเลงผู้หญิง นักเลงผู้หญิงก็คือพวกที่ชอบเที่ยว ผับเที่ยวบาร์ชอบเที่ยวซ่องเที่ยวโสเพณี นะพระองค์ทรงตรัสว่าอันนี้เป็นทางเสื่อมของทรัพย์ นะครับพวกพวกนักเลงพวกนี้พอไปเที่ยวแล้วก็จะถูกลูดทรัพย์นะ ถูกปอกลอกเอาทรัพย์นะด้วยการบำเรอกามทางกายนะ หรือไปดื่มสุราน้ำเมาพอเมาแล้วก็เอา ไม่ต้องกลัวเดี๋ยววันนี้ป๋าจะเลี้ยงเฮียจะเลี้ยงนะ เมาแล้วก็ขาดสตินะ มีทรัพย์สินเงินทองก็ถูกลักถูก ฉวยเอาไปหมดนะ หรือแม้กระทั่งเป็นหนี้เป็นสินไปเลย นักเล่นการพนันนะ เล่นการพนันไม่ว่าจะเป็นไฮโลไพ่โบกรวมไปถึงหวยรัฐบาลหรือใต้ดินก็ตามอย่างเงี้ยมันเป็นการพนัน มาเล่นแล้วพอเสียก็เสียดายทรัพย์เมื่อได้แล้วก็ฟู่ฟูใจนะ แต่ส่วนมากจะเสียเสียมากกว่าแล้วก็เกิดเสียดายก็อยากได้คืน ก็ทำไปอีกทำไปอีกก็เสียหมดทรัพย์นะ แล้วก็ <coughs> คบคนชั่วเป็นมิตรเป็นเรื่องสำคัญ อาตมาได้กล่าวไว้หลายตอนว่าลักษณะของคนชั่วเป็นไงลักษณะของคนดีเป็นยังไง อยู่ในทิศหกนะพระพุทธเจ้าทรงสอนลักษณะของคนไม่ดีนะเพื่อนไม่ดีมิตรปอกลอก มิตรประจบมิตรเห็นแก่ได้ยามมีภัยก็พึ่งไม่ได้ แล้วก็ชักชวนไปเล่นการพนันไปในเที่ยวกลางคืนเล่นนักเลงผู้หญิงเนี่ย สิ่งเหล่านี้ให้ให้ทราบไว้เลยเป็นมิตรชั่วชวนไปกินเหล้าเนี่ยเพิ่งทราบเลยมิตรชั่วไม่ใช่มิตรดี นะองค์ทรงตรัสว่านี่คือมิตรชั่วถ้ามิตรดีก็คือ ชวนไปสมาทานศีลชวนไปให้ทานชวนไปนั่งสมาธิ ชวนไปฟังธรรมจากท่านผู้รู้เอออย่างเงี้ยเป็นมิตรที่ดีนะ อันนี้เราเราเราต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ถ้าไม่เช่นนั้นเราจะไม่รู้ว่าคนไหนดีคนไหนชั่วหรือคนไหนเป็นมิตรดีเป็นมิตรชั่วอย่างเงี้ย เราก็จะหลงทางพาเออไปไปดูหนังกันไปกินเหล้าไปเล่นคาราโอเกะไปไอเนี้ยเป็นมิตรไม่ดีถ้ามิตรดีก็โอ้ยเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ทำการทำงานมามากมายแล้วหาเงินหาทองมาเก็บรักษาเงินทอง นะแล้วนอกจากนั้นก็เออเราก็มีภรรยามีพ่อมีแม่ก็ควรจะ กลับมาอยู่ที่บ้านเลี้ยงดูพ่อแม่บุตรภรรยาของตัวเองจะดีกว่าแทนที่จะไปเที่ยวอย่างนั้นอย่างเงี้ย อันพวกนี้มีเรื่องสำคัญมากถ้าหาก เป็นนักเลงผู้หญิงเนี่ย โรคภัยที่ติดตามมาจากการประพฤติผิดในกามเนี่ยมากมาย สมัยก่อนในโรคเอดส์ โรคเอดส์โรค อะไรพีเวียโรคอะไรที่เกิดจากทางเพศนะ นะแล้วก็เป็นมะเร็ง ในอวัยวะเพศมะเร็งปากมดลูกมะเร็งอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลยจากการเป็นนักเลงผู้หญิงนะฮะ เนี่ยโทษของมันมี เดี๋ยวสังเกตดูคนเป็นนักเลงผู้หญิงเนี่ยตอนนี้ที่วัดพระบาทน้ำพุก็ยัง ทำกิจกรรมเหล่านี้อยู่เราก็จะเห็นได้ว่า กลุ่มเนี้ย ไปผิดศีลผิดธรรมอย่างนี้แล้วก็ ถูกทิ้งถูกขว้างถูกละเลย ไม่มีใครสนใจแล้วนะ ตอนยังมีเรี่ยวแรงดีก็โอ้ยรู้สึกคึกคักสนุกสนานเนี่ยแต่ว่า มันเป็นวิบากกรรมที่ทำไว้ไม่ดีอย่างเงี้ย นักเลงสุราก็เหมือนกันบั้นปลายโทษของการดื่มสุราจะเป็นผีบ้าปัญญาอ่อน นะจำอะไรไม่ได้หลงลืมเพราะพวกนี้จะไปทำลาย ระบบปัญญานอกจากนั้นก็จะไปโรคตับ โรคตับแข็งโรค มะเร็งอย่างเงี้ยที่มันจะเกิดขึ้นนะ การพนันก็ไม่ต้องพูดถึงเลย นะ ยิ่งเล่นก็ยิ่งจมไม่ค่อยมีฟื้นฟูขึ้นมานะต่อเราตั้งคบชั่วเพื่อนชั่วเป็นมิตรด้วยก็ไปไหนไม่ได้ก็วนอยู่กับอย่างนี้ อาตมาก็เห็นพระมาบวช ที่วัดเหมือนกันบางคนก็จะมาเลิกเหล้ามาเลิกบุหรี่แต่พอมาอยู่วัดเพื่อนเรานี่ก็ตามมา วนไปวนมาก็ทำให้เลิกไม่ได้ในที่สุดสึกออกไปก็เหมือนเดิมในตอนมาอยู่ก็ พอบรรทอนพอบรรเทาไปได้อย่างเงี้ย เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเพื่อนชั่วเนี่ยมันมันไม่ให้เราออกไปได้ง่ายๆหรอกมันดึงลงนะ อันทางสี่ทางนี่แหละผู้เจ้าภิกษุ พยัคฆปัชชะทางสี่ทางนี่แหละเป็นทางเสื่อมของทรัพย์ ญาติโยมทั้งหลายก็ลองกลับไปดูว่าเออทำไมเรา ทรัพย์สินเงินทองมันไม่ค่อยเหลือเลยมันไปตรงไหนนะ เราเปิดทางสี่ทางหรือเปล่ามีตุ่มอยู่หนึ่งตุ่มเนี่ยเราเปิดทางน้ำออก สี่ทางแล้วก็ไม่เปิดฝาตุ่มไว้เวลาฝนตกลงมาโยมคิดว่าน้ำมันเข้าไปได้ไม่ได้มันเหมือนสระน้ำบึงน้ำที่ใน ที่พระพุทธเจ้าทรงยกอุปมามาว่าเนี่ย มันน้ำมันจะมีทางเข้ามาสี่ทางนี่แหละแต่ไปปิดไว้จ้ะ แล้วก็ไปเปิดรูน้ำออกเนี่ย น้ำก็ไม่เหลือนะ นั่นแค่สี่ทางนี่ก็ไม่เหลือแล้วนะ ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งเดินตามทางสี่ทางนี้ไม่เว้นจากทางสี่ทางนี้ผู้เจ้าว่านี่เป็นเหตุแห่งความเสื่อมของโภคะและชีวิตก็ตกต่ำในสมัยครั้งพุทธเจ้าทรงยกเศรษฐีผู้หนึ่งเนี่ยเป็นเศรษฐี ร่ำรวยมาก พ่อแม่ให้แต่งงานกันก็ แต่งงานกับคนรวยเหมือนกัน ฝ่ายผู้หญิงก็มีทรัพย์อยู่แปดสิบโกฏหรือแปดประมาณแปดสิบล้านเนี่ยนะ ฝ่ายชายก็มีทรัพย์แปดสิบโกฏ สองคนก็ร้อยหกสิบกว่าล้านนะ ก็ไม่ได้สอนศิลปะในการ อยู่รักษาทรัพย์จะศิลปะครองเรือนอะไรเลยเพราะว่าลูกคนเดียวเป็นลูกเศรษฐีลูกคนมีเงิน โยมก็ลองคิดดูเขาจะเอาอกเอาใจยังไงเนี่ย เมื่อเอาสองตระกูลมาแต่งงานกันแล้วก็ไม่ได้คิดทำการทำงานอะไรคิดว่าทรัพย์สมบัตินี้คงอยู่ได้อย่างเงี้ย แต่พอพ่อแม่ตายไปทั้งสองฝ่ายตายไปเหลือแต่สองคนนี้นะ สองคนนี้ก็ไม่รู้จักทำมาหากิน พวกนักขี้เมาทั้งหลายก็เออถ้าอย่างไงก็ตามเราจะไปประจบเศรษฐีสองคนนี้ชวนกินเหล้าเล่นการพนันอย่างเงี้ย เขาก็ชวนเศรษฐีทั้งภรรยาของเศรษฐีนี่เล่น กินเหล้าเล่นการพนัน นะเที่ยวกลางคืนอยู่อย่างนี้เสมอเสมอทรัพย์สมบัติไม่ถึงสองปีสามปีก็หมดเลย นะเศรษฐีนี่จากเป็นคนมีเงินมากมายก็ตกยากกลายเป็นขอทาน นะพระเจ้าไปบิณฑบาตเจอก็บอกเนี่ยเนี่ยถ้าเขาได้คบเพื่อนดีหรือได้ฟังธรรมของบุรุษ ฟังธรรมของสัตตบุรุษเขาจะเป็นผู้ที่เจริญไปในภายภาคหน้าแต่นี่เขาคบเพื่อนไม่ดี ถึงมีโภคทรัพย์มากแค่ไหนก็ทำให้เขาเป็นชีวิตตกยากเป็นขอทานเนี่ย เนี่ยทรงตรัสเรื่องนี่แหละเนี่ยภิกษุเนี่ยไปคบเพื่อนไม่ดี เห็นไหมว่าเราไปคบเพื่อนไม่ดีเนี่ยก็ทำให้ทรัพย์ของเราก็ไม่เหลือเหมือนกัน ชีวิตก็ตกต่ำอย่างเงี้ย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเมื่อเราเข้าใจหลักอย่างนี้ ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตนเองเราโยมต้องพิจารณาว่า เราได้ทรัพย์มาเนี่ย มันไปทางไหนมาก แล้วก็พระพุทธเจ้าก็บอกเมื่อเราหาทรัพย์มาได้ด้วยความลำบากเหน็ดเหนื่อยแล้ว ก็อย่าใช้ทรัพย์ให้มันสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกินผลมะเดื่อ รู้จักมัธยัสถ์นะรู้จัก พิจารณาว่าอันไหนควรซื้ออันไหนไม่ควรซื้ออันไหน ควรเก็บอันไหนควรรักษาอะไรอย่างเนี้ย ถ้าเราไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักรักษาไม่รู้จักควรซื้อไม่ควรซื้อทรัพย์เงินทรัพย์สินเงินทองที่เราหาได้มันก็หมดอ่ะมันไปซื้อรุ่ยซื้อได้หมดอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องรู้จักมัธยัสถ์ นอกจากนั้นพระเจ้าก็ยังทรงสอนแบ่งทรัพย์ให้ได้สี่ส่วนนะ หนึ่ง กิน เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูบุตรภรรยาของตัวเองนะ เลี้ยงดูมารดาบิดา นะผู้มีบุญคุณ เลี้ยงดูญาติสนิทมิตรสหายอามาตย์มิตรนะหรือคนทำการงานของเรา แล้วก็สุดท้ายก็คือ ไปอนุเคราะห์ แก่พระสมณพราหมณ์สี่ส่วนนี้นะ ผู้ใดถ้าแบ่งทรัพย์ให้ได้สี่ส่วนนี้ไม่ให้มากเกินไปน้อยเกินไปเสมอเสมอ ก็ชื่อว่าเขาใช้ทรัพย์เป็นไปเพื่อประโยชน์ในชีวิตที่ดำรงอยู่ นะแต่ไม่ให้มันมากส่วนใดส่วนหนึ่งนะ ก็ให้มันเสมอเสมอนะแล้วก็ปิดกั้นของการคบมิตรชั่วปิดกั้นของการเป็นนักเลงผู้หญิงนักเลงดื่มสุรา นะเป็นนักเลงเล่นการพนันเป็นคบคนชั่วเป็นมิตรแล้วปิดกั้นสิ่งเหล่านี้จะชีวิตของเราก็เจริญโภคทรัพย์ก็จะเจริญ หลักง่ายๆอย่างเนี้ยนะท่านทั้งหลาย ต้องคิดให้ดี เราคบเพื่อนเนี่ยอาตมาว่าไม่จำเป็นต้องมากอ่ะเพื่อนดีๆมีหนึ่งคนก็ดีแล้วนะ ในชีวิตของอาตมาเนี่ย อาตมาไปอยู่ที่ดำเนินสะดวก มีโยมโบธรรมหลายคนเหมือนกัน แต่ที่จริงใจไม่ทอดทิ้ง อาตมาเสมอเสมอก็คือ พี่สมใจนินรัตน์นะปัจจุบันนี้อายุแปดสิบกว่าแล้ว ถ้าอยู่ที่ดำเนินสะดวกอยู่ที่ ใกล้ๆวัดโชติทายารามอยู่บ้านคลองทองหลาง อุปถัมภ์อาตมามาตั้งแต่อาตมาอยู่ที่วัดโชติทายการามเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนนั้นอาตมาไปเป็นครูสอนบาลีอยู่ที่วัดโชติทายการาม อนุเคราะห์อาตมาเป็นเหมือนแม่เลยนะ เจ็บป่วยก็ส่งข้าวต้มดูแล อาตมาย้ายมาอยู่ทางภาคเหนือ มาเป็นพระธรรมจาริกมาอยู่ วัดศรีโสดาเคยไปเรียนอยู่ที่นั่นมาตั้งอาสมอยู่ที่ อำเภอภูซางอาสม บ้านโคตรยาวนะ เขาก็ไม่ทิ้งทอดทิ้งอาตมาเลย นะแม้แต่อาตมา ออกมามาอยู่ที่อุบลก็ไม่ทอดทิ้งก็มีอะไรก็ส่งมาให้ นะติดต่อเสมอเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งเลยนะ แล้วก็ที่จังหวัดพะเยา ก็มีอีกคนหนึ่งอยู่ที่ อำเภอภูซาง ชื่อว่าโยม กันนภัทรหรือที่เรารู้จักกันว่าแม่หลวงนางนะ นี่ก็เหมือนกันเป็นคนมีศรัทธา ให้ความอุปถัมภ์อาตมาเป็นเหมือนพี่สาวนะ ไม่ทอดทิ้งอาตมาอยู่ไหนเป็นยังไงสถานการณ์ยังไงก็ดูแลช่วยเหลือส่งเสริม เนี่ยมาว่าไม่จำเป็นต้องได้คนมากหรอกคนสองคนที่เขาจริงใจนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาตมาก็ อยู่ที่ไหนเราก็พยายามสร้างความดีนั่นแหละ มามาอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลาสิบเอ็ดปีนะ ก็ช่วยดูแลวัดวาอารามอบรมเรื่องธรรมะเรื่องศีลธรรมมา ก็จนทางนายอำเภอและคณะสงฆ์ก็ได้ให้เกียรติ ได้ให้เกียรติบัตรอาตมา ในปีหกหนึ่งครั้งหนึ่งว่าเป็นคนดี เมืองม่วงสามสิบนะแล้วก็ เมื่อปีหกห้านะเมื่อผ่านมาไม่กี่วันนี้ <coughs> รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะ ทางนายอำเภอทางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็พิจารณาให้อาตมา รับเกียรติบัตรนะโดย การมอบของท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรได้มามอบเกียรติบัตร ว่าเป็นคนดี เมืองม่วงสามสิบในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสาขาธรรมนุบำรุงศาสนาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เราก็อยู่เราก็ทำความดีนะฮะไม่ว่าจะไปที่ไหน นะอันนี้ก็เราก็ปิดกั้นสิ่งที่ไม่ดีอาตมาก็ ไม่ได้เล่นการพนันไม่อะไรนะพวกนี้อาตมาก็เห็นมันมีโทษนะ ก็สร้างมีเมตตามีการสงเคราะห์ เพื่อนด้วยกัน เพื่อนนักบวชเพื่อนพี่อยู่ ประพฤติธรรมด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็เล่าเล่าให้ฟังว่ามันสมเหตุสมผลแต่ว่า ก็ฝากญาติโยมว่าเนี่ยเราก็กลับไปพิจารณาว่าเออในตัวของเรานี่มัน เราขาดอะไรแล้วทำไมถึง ถึงไม่เจริญงอกงามนะ ท่านผู้เจ้าทรงสอนว่าเนี่ยถ้าอยากให้เจริญงอกงามในเรื่องทาง ทางความดีพระองค์ก็ทรงตรัสว่าอย่าอย่าทิ้งทาน ให้วัตถุเป็นทานให้อภัยทานอย่าทิ้งศีล นะให้มีการสำรวมกายวาจา แล้วก็อย่าทิ้งฝึกสมาธิ ทำสามอย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะปรารถนาอะไรที่เป็นโภคทรัพย์มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ก็จะเป็นเหตุที่เป็นไปได้นะ อันเราทั้งหลายทราบแล้วว่าเนี่ยปากทางแห่งความเสื่อมเป็นอย่างนี้ก็หลีกเลี่ยงซะมีสี่ข้อเท่านั้นเอง เป็นนักเลงผู้หญิงนะก็เรามีควบมีครัวแล้วก็หยุดพอใจในคู่ครองตัวเอง เป็นนักเลงสุราชอบดื่มเหล้าดื่มสุราก็เลิกจ้ะไม่ประโยชน์อะไรมีแต่โทษอย่างเงี้ย แล้วเล่นการพนันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีใครร่ำรวยเพราะการพนันเลย แล้วก็คบคนชั่วเป็นมิตรคนชั่วมันมีแต่คนปอกหลอกเราก็ไม่เอาคนเหล่านี้เราเห็นแล้ว ต่อหน้าไหว้หลังหลอก มันก็ไม่ควรนะ เราคบแต่คนดีนะสอนในเรื่องเหตุเรื่องผล มิตรดีคือมิตรไม่ทิ้งมิตรแนะนำทำการทำงานมิตรแนะนำ ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำมิตรชักชวนไปทำความดี เช่นสมามีการให้ทานสมาทานศีลอย่างนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวเป็นมิตรที่ดีแล้วมิตรคนนั้นจะต้องไม่กินเหล้าไม่เสพไม่เสพบุหรี่ไม่เป็นเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยจะจัดไปอยู่ในกลุ่มของมิตรดีนะ ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาวันนี้เป็นวันพระ แรมสิบห้าค่ำของเดือนสิบนะก็ขอเชิญชวนญาติโยม ไปทำบุญกันที่วัดตามเหตุตามปัจจัย คือเมื่อโอกาสมีเวลาก็ไปทำเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเหตุให้อายุของผู้ให้นั่นนะเจริญรุ่งเรือง นะหนึ่งเป็นผู้ให้ข้าวให้น้ำผู้เจ้าเป็นผู้เมื่อมีการให้ข้าวให้น้ำแล้ว เขาจะเป็นผู้ได้อายุได้วรรณะได้สุขะได้พละนะ แม้แต่ผู้นั้นถ้าเขาตายไปจากโลกนี้เขาก็ย่อมไปเกิดที่ดี มียศมีโภคทรัพย์ในที่นั้นๆอันนี้ผลจากการให้ทาน อันโยมอยากได้อย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ขึ้นไป ปรารถนาอย่างนี้แล้วก็ฝึกทำอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้เข้าใจและปิดกั้นทางไม่ดีและเปิด นะเปิดกั้น แห่งความดีให้เข้าไปในจิตใจของเรา ก็เหมือนเปิดน้ำเปิดช่องน้ำเข้ามาในช่วงเขื่อนช่วงนี้ก็เปิดน้ำเข้าปิดน้ำออก ก็จะมีน้ำ แต่ถ้าไปปิดน้ำเข้าแล้วก็เปิดน้ำออกก็ไม่เหลือแน่นอนนะ แค่สี่ทางนี่น้ำก็ไม่เต็มอ่างแล้วนะหรือคนเราโภคทรัพย์ไม่มีก็เพราะว่าเราไปเปิดช่องทางสี่ทางทั้งครบเลยทุกทางอย่างเงี้ย มีโภคทรัพย์เท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอหรอก ขอโมทนาขอ เจริญพร